นี่ของฝาก
อาจารย์เชือกสีเหลืองมีเผือกค่ะ เชือกขาวไม่มีเผือกค่ะแต่เครื่องเหมือนกันทุกอย่าง
ประจ่าง ประจ่างหมูทรงเครื่องนะฮะ
35 บาทจ้ะ
ลูกละ 35นะ
อะไรคะเชิญค่ะถามได้
ปลาเนื้ออ่อน สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับพ่อบ้าน YouTube วันนี้พ่อบ้าน YouTube จะพามาเดินตลาดสัมภากรนะฮะ มาถึงประมาณสัก 11 โมงฮะ 11 โมง อยู่รามคำแหง110เนี่ยนะฮะ อันนี้จะเป็นโซนใน เสื้อผ้านะถ้าโซนกับข้าวอยู่ตรงนู้นนะ เนี่ยโซนกับข้าว เป็นตลาดในร่มนะฮะ ตลาดในร่ม มีพัดลมนะฮะเย็น คึกคักนะฮะ สตอฮะ มี สายไหม โรตีสายไหม นี่มีลูกชิ้นด้วยนะ โอ้โหเป็นตลาดในร่มที่น่าเดินมากเลยนะ มีพัดลมนะฮะ นี่จะเป็นของหวาน กับข้าวมีให้เลือกเยอะมากเลยนะ จะแบ่งโซนนะฝั่งโน้นจะเป็นเสื้อผ้า ฝั่งนี้จะเป็นกับข้าวนะ
อะไรวะ
แยกโซนกันคนเยอะมากนะฮะ อันนี้จะเป็น ปลาทูแม่กลองมันปูมันนะ นี่เป็นของส้มนะ
ผมไหมคะ
ห่อหมก ทะเลย่าง อันนี้คืออะไร แหนมพร้อมทาน
อาหาร เวียดนามมะ
เหรอ คนเยอะมาก
เออเดี๋ยวสั่งไว้เลยนะ
อันนี้ห่อหมก ปลาช่อนนานะ อันนี้คือ หมูแดงฮ่องกง ฮ่องกี่หมูแดงฮ่องกง
มันก็ตามราคาเลย
บะหมี่ฮ่องกง อันนี้เป็นปอเปี๊ยะขนมปอเปี๊ยะเปี๊ยะโบราณเลย
ค่ะ อาจารย์เชือกสีเหลืองมีเผือกค่ะ เชือกขาวไม่มีเผือกค่ะแต่เครื่องเหมือนกันทุกอย่าง
ประจ่าง ประจ่างหมูทรงเครื่องนะฮะ
35 บาทจ้ะ
ลูกละ 35
อะไรคะเชิญค่ะถามได้ค่ะ50 บาทค่ะถุงเล็ก50 บาททุกอย่างเลยค่ะ
ลูกอะไร
ค่ะแต่กล้วยค่ะ
อ๋อ อะโวคาโด ไส้ปลากระพง ทอดมันกุ้ง อันนี้ลอดช่องสิงคโปร์ แบบแก้วเคยกินไหม เคยเอาไหม
เอาแก้วเดียวพอ แก้วกินไหม
กินดิ
สองแก้ว
แก้วเท่าไหร่
แก้วเดียวก่อน
ฮะ
ใช่ไหมไม่รู้
ผู้ชายตลาดปู
เท่าไหร่คะ
ผู้ชายตลาด ที่ให้นั่งกินด้วยนะฮะ ที่จอดรถนี่เยอะมาก ที่จะเป็นผลไม้ ขนมหวาน คนนี่เดินเยอะมากเลยนะอันนี้น้ำพริกลงเรือ น้ำพริกกะปิ นี่80 บาท ถ้วยละ35 บาท ฮะ อ๋อ ลอดช่องลอดช่อง อันนี้จะเป็นโซน อันนี้จะเป็นทางก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ขนมจีนนะก๋วยเตี๋ยวขนมจีน หมูตุ๋น
จ้าต้องนั่งนะคะสั่งได้ค่ะ
นี่ไส้อั่ว ไส้อั่วนางพยาบาล สูตรลำพู ลำพูนลำพูนลำพูน ขนมหวาน <laughs> อันนี้คือขนมไทยขนมอะไร ของอร่อย ข้าวแตนข้าวแตนนะ แตน ถุงละ40 บาท3 ถุง 100
ข้าวแสนไทย
ขายปลีกก็ขายส่งด้วยนะฮะ
ขีดละ49พี่เจมส์บอกแล้ว
ขีดละ49นี่จะเป็นของหวานอีกแล้ว ตลาดสัมภากรนี่อยู่ไม่ไกลบ้านนะ ขับรถมาประมาณ10 นาที
แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเดินซอยตรงนั้นแล้ววน
เนี่ยปลาสลิด ปลาสลิด ทาโกยากินะ ร้านทุกร้านเลยขายดีนะ คนเดินก็เยอะ นี่ขนมปัง มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะฮะ เอามอไซค์มาจอดข้างๆนี่ก็ได้นะ ที่จอดเยอะ เต้าหู้ทอด นี่ ขนมครก โซนกับข้าว
ตัวมันร้อน
ไก่ทอดหาดใหญ่ หมูทอดรสเด็ดเจ้าเก่านครสวรรค์ คืออะไร ชิ้นละ10 บาท
เผือกกระชายเท้าหรือเปล่า
ยายซื้อ
เผือกกระชายเท้า
มันลงไปกองรวม
เป็ดน้ำปลา เป็นน้ำปลานะครับ
ธรรมชาติเนื้อเป็ดมันจะมี
นี่ทอดมันปลากระพง200กับข้าวก็ไม่แพงนะ ถือว่ากับข้าวไม่แพงนะ จะเดินแต่โซนกับข้าวนะโซนเสื้อผ้า ข้างหลังนี้จะเป็นผลไม้แล้วจะเป็นผลไม้ซะเยอะนะข้างหลัง ผลไม้ จะเป็นพวกของสด เนื้อพวกอะไร ผักนะฮะ ปลาเนื้ออ่อน
เป็นคนอย่างนี้
โอ้ ไอ ฝั่งนู้นจะเป็นเสื้อผ้านะ
นายพี่คนนั้นมาแล้วนะพี่ไปไหนนะ
เสื้อผ้าผลไม้
เดี๋ยวค่ะนะ
คุยกันก็ไปตอนคุย
ได้ดูก่อนได้จ้า
ตลาดสัมภากร อยู่ตรงข้ามไอ้ อยู่ตรงข้างๆไอ้แมคโครนะฮะ ทางแมคโคร อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้านะ โซนเสื้อผ้า แยกโซนนะ กับข้าว ของสด
เล็กเยอะไหม
ฮะ ไม่ใช่ครับ <laughs>
ร้านเนี่ยเหรอ
ใช่ ขอบคุณครับ เสื้อผ้ามีตัวที่สวยนะ
ตัวไหนลูกสาวเธอใส่ได้
ใช่
ไหนมันใหญ่นะ นี่รุ่นนี้สวยเนี่ย
ที่ไหน อันนี้เหรอ
สาวใส่ได้ เล็กให้ลูกสาว
อันนี้ เป็นช่องเจ็ดซะงั้น
เออใส่เสื้อเข้าไปข้างใน
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 3
6 โมงเช้าถึงบ่าย 3นะฮะ สวย อยู่ตรงข้ามกับ เป็นตลาดที่น่าเดินมากเลยนะ ตลาดในร่มนะ มีพัดลมเยอะ เสื้อผ้าสวย <laughs> ฮะ เท่าไหร่ บิ๊กไซส์ เป็นตลาดในร่มที่น่าเดินมากๆเลยนะ คนเยอะ ใช่ อยู่รามคำแหง110นะครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านพ่อบ้าน YouTube นะ ขับรถประมาณ10นาทีนะมาถึง ขับรถประมาณ10นาทีมาถึงพ่อบ้าน YouTube เสื้อผ้าสวย ป๊อปคอร์น ครับ ลานจอดรถเยอะมากเลยนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe พ่อบ้าน YouTube ด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะฮะ คลิปหน้าพ่อบ้าน YouTube จะไปไหนนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับ